ตัดข้าวแล้วจ้า วันนี้เจ๊ออแอ๋วกินเล่นตัดข้าวแล้ว ไม่ได้เกี่ยวมือจ้า แต่เกี่ยวเครื่อง ถ้าเกี่ยวมือ เฉพาะ 4 ไร่เนี่ย ไม่ถึง 4 ไร่หรอก เนี่ยทางเหนือเขาเรียกเป็นไฮ่เนาะ ก็ประมาณ ถ้าเกี่ยวคนนะ ก็เกือบ 3,000 อ่ะ แต่นี่พ่อบอกว่าเกี่ยวเครื่องนี่ประมาณ 700-800 เอง 700-800 ง่ายและเร็วด้วย ไม่ต้องร้อนด้วย เอวก็ไม่ต้องปวดด้วย <laughs> ปีนี้กลับมาอยู่บ้าน ปีนี้กลับมาอยู่บ้าน มาอยู่กับพ่อ แม่เสียแล้ว ก็เลยไม่มีใครอยู่กับพ่อ ก็เลยอยู่กับพ่อ แล้วก็เลยช่วยพ่อทำนาไปด้วย จริงๆ ให้ 100% ก็คงไม่ไหว คนรับจ้างตัด ง่ายๆ บ้านฉันอยู่น่าน ตัดข้าวเมื่อ 10 โมงที่ผ่านมา บรรยากาศตอนนี้เป็นไงคะ บ่าย 2 โมง โอ้ย ก็อย่างตี้หันนี่ละ บ่าย 2 ตัดข้าว 10 โมง บ่าย 2 ฝนตก และตกแน่ ตกแฮงเนี่ย ตกประมาณเกิ่งชั่วโมงตี้ผ่านมาแล้วเนี่ย ยังบ่หยุดกั๋นเลย มีท่าทีว่าจะหยุด แถมยังแฮงแหมต่างหาก ปีที่แล้วนะ กินข้าวดำไปแล้ว ปีนี้ไม่คาดหวังละ คงจะได้กินข้าวดำอีกปีนึงละ เพราะข้าวมันออกรา มันเป็นรา มันก็เลยเม็ดไม่สวย แต่ถ้าข้าวที่มันไม่โดนน้ำฝนนะ มันจะโอเคมากเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพิ่งตัด มันคงจะแบบอีกวันที่ ตอนแรกคิดว่าจะเก็บวันที่ 24 แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเลื่อนเป็นยังไง ติดตามกันค่ะ ว่าข้าวมันจะเป็นยังไง เมื่อกี้เพิ่งตัด ตอนเนี้ยฝนตกแล้ว แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ